สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่คู่แข่งยิ่งกว่าช็อกหลังโดนทีมชาติไทยบุกถล่มยับ 12-0 ส่งท้ายเอเชีย โคตรโหดเลยพี่น้องเอ้ยยิ่งคักยิ่งแน่ยิ่งจนเมื่อย โหดกว่านี้มีอีกไหม ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี โชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงในศึก AFC U17 ปี Women Asia Cup China 2025 qualify รอบคัดเลือกกลุ่ม F หลังถล่มทีมชาติเนปาลไปขาดลอยถึง 12-0 ส่งท้ายการแข่งขันที่สนามชลบุรีสเตเดียมจังหวัดชลบุรีนะครับ เรียกได้ว่าการชนะครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ ทีมชาติเนปาลนะครับแพ้ เยอะที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศเลยนะฮะ ก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยประเดิมสนามด้วยการไล่ถล่มเติร์กเมนิสถาน 17-0 มาแล้วนะครับขาดมันขี่ใส่รวดมุนอีปีเบิด และในเกมนัดสุดท้ายก็ยังคงรักษามาตรฐานเดิมการเล่นอันดุดันไล่ยิงทีมชาติเนปาลตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมนะฮะโคตรโหดเลยบ่พักบ่ผ่อน สรุปผลการแข่งขันมีดังนี้นะครับไทยชนะ 12-0 นะครับ ผู้ทำประตูได้แก่ มนทิดานุ่มนวลยิง2ลูกกุลิศลาลิ้มปวนิช5ลูกพัฒมนแสงตา2ลูกชลอตเอลลาลี2ลูกนะครับแล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับเดี๋ยวจะติดตามอาการบาดเจ็บของน้องฉลัดมาให้ได้ติดตามนะครับสำหรับแฟนๆและอาซิก้ากากีนะครับนักเตะของทีมชาติเนปาลนะครับที่ทำเข้าประตูตัวเอง1ลูกการแข่งขันรอบคัดเลือกนี้นะครับจะคัดเอาเพียงแค่แชมป์กลุ่มจากทั้งหมด8กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึก AFC U17 ปี Women Asia Cup China 2006 ที่ประเทศจีนนะครับร่วมกับทีมที่ได้สิทธิ์โดยอัตโนมัติได้แก่ทีมชาติจีนเจ้าภาพเกาหลีเหนือแชมป์เก่าญี่ปุ่นรองแชมป์เก่าเกาหลีใต้อันดับที่3ครั้งก่อน โดยสำหรับรอบสุดท้ายจะจัดขึ้นในเดือนเมษายนปี 2569 นะครับเพื่อหาทีมตัวแทนจากเอเชีย4ทีมนะครับผ่านเข้าสู่ศึกฟุตบอลเยาวชน หญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีที่ประเทศโมร็อกโก แฟนชาวไทยต่างร่วมส่งแรงใจให้ชบาแก้ว U17 ปีสร้างประวัติศาสตร์บนแผ่นดินไทยพร้อมคว้าตั๋วไปลุยศึกเอเชียให้ได้ในครั้งนี้นะฮะ แฟนไทยได้เฮ3ช่องไทยทอดสดทีมชาติไทยชุดใหญ่ปะทะทีมท็อป158ของโลก โอ้ยเสื่อนมาแต่ละเถื่อคือบ่เสื่อนเอาผุ่นแหน่เอาดังๆมาเตะแหน่มันจึงได้พัฒนา สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับยืนยันจะมีการถ่ายทอดสดทีมชาติไทยชุดใหญ่ปะทะทีมชาติสิงคโปร์ท็อป 158 ของโลกอยู่ใกล้ๆกันนี่พี่น้องบินบ่ฮอดพอชั่วโมง การแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน ผ่าน 3 ช่องทางได้แก่ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ทวิชั่นนาวและ YouTube BG Sport ให้กับแฟนบอลทั่วประเทศได้ติดตามพร้อมกันนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงแข่งขันในศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือก สำหรับการแข่งขันนัดนี้สมาคมเปิดเผยว่าทีมชาติไทยจะลงสนามอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 13 พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนศรีลังกาทีมอันดับ 197 ของโลกในศึกเอเชียคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่ม D แมตช์เดย์ที่ 5 ที่สนามโคลัมโบเรสคอร์ตสเตเดียมประเทศศรีลังกาในวันที่ 18 พฤศจิกายนตามเวลาประเทศไทย 17.15 นาฬิกา ตอนนี้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมยื่นเรื่องต่อสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าเพื่อลงทะเบียนให้เกมอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์เป็นการแข่งขันระดับฟีฟ่า International Match ซึ่งจะมีการนับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งอย่างเป็นทางการด้วย แฟนบอลชาวไทยนะครับสามารถติดตามชมและให้กำลังใจกันกับทัพช้างศึกทีมชาติไทย ได้เลยนะครับผ่านทางไทยรัฐทีวี HD 32 YouTube Channel BG Sport แล้วก็แอปพลิเคชัน TrueVisions Now ตลอดทั้ง2แมตช์สำคัญในเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะ เฮ้ยคือบ่เซินอันทีมตะวันออกกลางเมื่ออันเตะอุ่นเครื่องแน่มันจังได้อันนั้นแน่ทีมแข็งๆมาแน่เอาแต่ทีมมันอ่อนมาเว้ยสิงคโปร์นี่โอ้ย มันก็อ่อนโพดพี่น้องบ่ได้ดูถูกเด้แต่อยากให้พัฒนา ยอดเยี่ยมพี่น้องยอดเยี่ยมกูสิซื้อแต่แบรนด์นี่ละและกูก็สิเสียแต่อันบาเยิร์นนี่ละดังไกลระดับโลกนะครับเมื่อบาเยิร์นมิวนิกเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่รุ่นพิเศษติดฟอนต์ภาษาไทยหลังเสื้องามอีหลีพี่น้องเลยต้องหาซื้อไว้เด้อบาเยิร์นมิวนิกสโมสรใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับได้เปิดตัวชุดแข่งรุ่นพิเศษในงานคอลเลคชันโบรซันร่วมกับคาวิลาวแบรนด์สตรีทแฟชั่นชื่อดังของประเทศไทยโดยจุดเด่นของเสื้อรุ่นนี้มีอยู่ที่การติดฟอนต์ภาษาไทยบริเวณด้านหลังเสื้อถือเป็นความร่วมมือที่สร้างกระแสในวงการแฟชั่นและฟุตบอลไปทั่วโลกเสื้อรุ่นพิเศษดังกล่าวนะครับเป็นคอลเลคชันสำหรับเทศกาลเบียร์ Oktoberfest 2025 ซึ่งบาเยิร์นมิวนิกจัดทำขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยปีนี้เพิ่มความพิเศษด้วยการนำอัตลักษณ์ความเป็นไทยมาผสมผสานกับเอกลักษณ์ของสโมสรระดับโลก ความร่วมมือครั้งนี้สะท้อนถึงการเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมระหว่างเยอรมันกับไทยและยังแสดงถึงอิทธิพลของแฟชั่นไทยที่ก้าวไกลสู่เวทีระดับโลกนะฮะ ว้ายงามตัวละพี่น้องเอ้ยมีขายอยู่ไสไปซื้ออาดิดาสบ่ครับสุดยอดพี่น้องสุดยอดกูสิเสียแต่บาเยิร์นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย รายชื่อ 12 ทีมเข้ารอบสุดท้ายอยู่ 17 ปีหญิงเอเชียคัพ 2026 เช็ครายชื่อ 12 ทีมผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะครับของศึกฟุตบอลหญิงอยู่ 17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับในระหว่างวันที่ 30 เมษายน ถึงวันที่ 17 พฤษภาคมปี 2569 โดยทัพชบาแก้วอดีตเคยทำผลงานในรายการนี้ดีที่สุดเมื่อปี 2005 โดยการคว้าอันดับที่ 3 ของทัวร์นาเมนต์แมตช์มาครอบครองนะครับ ในขณะที่เลบานอนเป็นการเข้าร่วมการแข่งขันรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรก เรามาดูนะครับสรุป 12 ทีมศึกฟุตบอลหญิงอยู่ 17 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบสุดท้ายมีดังนี้นะครับ 1 เจ้าภาพจีนนะครับ 2 เกาหลีเหนือแชมป์เก่าเมื่อปี 2024 3 ญี่ปุ่นรองแชมป์ปี 2024 4 เกาหลีใต้อันดับที่ 3 ครั้งที่แล้ว 5 ฟิลิปปินส์แชมป์รอบคัดเลือกกลุ่ม A 6 เลบานอนแชมป์รอบคัดเลือกกลุ่ม B 7 เมียนมาแชมป์รอบคัดเลือกกลุ่ม C 8 เวียดนามแชมป์รอบคัดเลือกกลุ่ม D 9 ออสเตรเลียแชมป์รอบคัดเลือกกลุ่ม E 10 ไทยแชมป์รอบคัดเลือกกลุ่ม F 11 อินเดียแชมป์รอบคัดเลือกกลุ่ม J และ 12 ชนิดไทเปแชมป์รอบคัดเลือกกลุ่ม H นะครับโดยในรายการนี้จะหา 4 ทีมที่เป็นตัวแทนทวีปเอเชียเข้าร่วมการแข่งขันในศึกฟุตบอลหญิงอยู่ 17 ปีชิงแชมป์โลกปี 2006 รอบสุดท้ายที่ประเทศโมร็อกโกต่อไปนะฮะก็ต้องลุ้นให้ชลอตนะครับดาวเตะศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยของเรานะครับหายจากอาการบาดเจ็บให้ได้ไปทัวร์นาเมนต์แมตช์ ชิงแชมป์เอเชียกับเพื่อนๆนะครับตอนนี้น้องก็กำลังรอผลสแกนนะครับขอให้หายไวๆนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 18 ตุลาคมนะครับ